ปลายทางสถานีสุรินทร์ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวที่แล้วให้ท่านนำสิ่งของให้กับพนัก
432นะครับผมขอนแก่นแก่งคอย
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทาง
ครับสวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้เราอยู่ที่โคราชนะครับผมนะถ้าเห็นหัวรถจักรคันนี้นะครับ ที่ชาวโคราชเขาเรียกกันว่าหัวรถไฟนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศ ในเดือน พฤศจิกายนแล้วนะครับผมก็16พฤศจิกายนเนาะ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวนะฮะก็เลยจะมืดเร็วหน่อยขบวนเพิ่งมาถึงนะครับ ก็เลยแสงเริ่มไม่ค่อยมีแหละ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบด้านหน้าสถานีนะฮะอนาคตก็จะกลายเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูง นครราชสีมานะครับ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบนะฮะเดี๋ยวเราไปดู ความคืบหน้าว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างเพราะผมก็ไม่ได้มาประมาณ2เดือน นะครับนะ ไปเดี๋ยวเราไปชมกัน อันนี้ก็เป็นบริเวณนะสถานีนะครับผมข้างๆตอนนี้มีการรื้อ อาคารพาณิชย์ทางโซนนี้แล้วนะครับ รื้อมาได้พักใหญ่เลยแหละ อันนี้เราไปดูความคืบหน้ากันว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับผมติดถนนเลยทั้งโซนนะฮะที่ติดป้ายแล้วก็มีบารีเออร์ วางกำกับนะฮะคือโซนเนี้ย ก็จะต้องรื้อนะครับผมว่า เพราะว่าจะต้องสร้างเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงที่มี ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็รองรับรถไฟความเร็วสูงแล้วก็รถไฟทางคู่ในอนาคตนะฮะ นี่ โซนตรงนี้ ก็จะต้องได้รื้อทั้งหมดนะครับ เขากั้นเรียบร้อยแล้ว กว่าจะเจรจาตกลงหรือกว่าจะเคลียร์กันจบได้เนี่ยก็ ใช้เวลากัน พักใหญ่เลยนะฮะ นี่นะครับผมนะ ตอนนี้ก็มีการรื้อไป แล้วนะฮะ ก็จะใช้เวลาในส่วนตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะ อีก 2-3 เดือนก็น่าจะ เรียบ ก็ถ้ามองทางฝั่งนี้ก็จะเป็น ทางด้านหน้าสถานีโคราชนะครับ นี่นะครับผมเราก็มาดูกันใกล้ๆนะฮะ สภาพอาคารพาณิชย์ที่อยู่ข้างๆนะครับ คือบริเวณโดยรอบนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ในการก่อสร้างความเร็วสูงทั้งนั้นเลยนะฮะ กว่าจะจบสิ้นนะครับ นี่ถนน สถานีอยู่ทางนู้นนะฮะนะครับ ก็อนาคตนี้ได้รื้อนะฮะ สร้างเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ อันนี้เป็นภายในอาคารห้องจำหน่ายตั๋วนะฮะ นะครับ นี่ บรรยากาศชานชาลานะครับผม โคราชคือจะมีรถไฟท้องถิ่นสายอีสานเหนือสายอีสานใต้เนี่ยมากันที่นี่เลยนะครับผมนะ ก็ผู้โดยสาร คึกคัก
การปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ 429 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีนครราชสีมารับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางถนนจิระ บ้านกอกเป็นสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ
ก็จากที่เห็นตอนนี้นะครับผมมีชานชาลาเนี่ยเหลืออยู่ 1 2 3 4นะครับผมแล้วก็รางที่ 5 ส่วนรางซ้ายสุดนั้นเข้าลงนะฮะ ที่เหลือช่วงระหว่างกลางนั้นมีการรื้อไปแล้วนะครับผมประมาณ 2 ราง 3 ราง ทางฝั่งนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยบรรยากาศ ก็ถ้าอาคารใหม่มาก็จะเป็น อาคารใหญ่เลยนะครับผม รอติดตามกันเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ จุดเติมน้ำมันจะอยู่ทางฝั่งนี้นะฮะ ขาไปชุมทางถนนจิระนะครับผมฝั่งทางนี้ อันนี้เป็นพื้นที่ที่เขาเคลียร์ไปแล้วนะฮะ บริเวณโดยรอบตรงนี้ ช่วงนี้หน้าหนาวครับ เพิ่งจะ6 โมงยังมืดเลย เลยเก็บภาพได้ไม่เยอะนะครับอันนี้ก็พามาดูแล้วกันเนาะ บรรยากาศล่าสุด ที่ โคราชนะครับ ผมจะมาอีกทีก็น่าจะปีหน้าเลยนะฮะ ช่วงมกรา เลยนะครับผม มาดูความคืบหน้าเพราะว่านี่ก็ กลางเดือนพฤศจิกาแล้ว เดี๋ยวปีหน้าก็เคลียร์งานเคลียร์อะไรกัน ไม่รู้ว่าจะมีการรื้อยังไงนะฮะรอดูกันรอดู เพราะว่า อัปเดตล่าสุดเนี่ยอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนี่ยทั้ง14สัญญา อยู่ที่ 36.97 นะฮะ ก็ ล่าช้าไป30กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในช่วงสัญญา ของอยุธยาเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเลยรวมถึง ช่วงดอนเมืองนะครับผมที่มี ว่า ทับซ้อนกันตอนนี้ก็ เงียบๆกันอยู่นะฮะไม่รู้เจรจากันถึงไหนแล้ว กำหนดว่าจะเสร็จปี71ปี72ก็คิดว่าน่าจะไม่เสร็จแล้วดูทรง เราก็มาติดตามกันต่อไปนะครับ
โปรดทราบผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่2หรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถขอบคุณครับ
ก็เป็น ปลายทางของขบวนนี้นะครับ โซนอีสานเนี่ยผู้โดยสารใช้รถไฟเยอะเหมือนกันนะฮะยิ่งขบวนรถท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นทางหนองคายหรืออุบลราชธานีนะฮะ
ผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่3หรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถ ขอบคุณครับ โปรดทราบที่นี่สถานีนครราชสีมา ที่นี่สถานีนครราชสีมา ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถ2 4ขบวนที่418รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหนอง
ว้าว พระจันทร์สวยมากนะครับผม เต็มดวงเลยวันนี้นะฮะ ก็ขบวนรถพิเศษนะครับผม ไม่สิ ขบวนรถด่วนพิเศษนะฮะ แหม ขบวนที่ 22 นะฮะ อุบลปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็จะเข้าจอดในชานชาลาที่ 1 ที่นครราชสีมา
โปรดทราบผู้โดยสารที่ยืนที่ขอบชานชาลาที่1หรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถ ขอบคุณครับ
ขบวนนี้เป็นรถนั่งปรับอากาศนะฮะ เมื่อเย็นไปถามมา เต็มครับ พี่น้อง เต็ม ขบวนที่ 22 จะไปถึงกรุงเทพเนี่ยตอนประมาณ สี่ทุ่มครึ่งนะฮะ ถ้าล่าช้าหน่อยก็แล้วแต่นะครับผม อาจจะมีการล่าช้า
นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้อง ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 22 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานีไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารมีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วกรุณานำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นโดยสารภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณครับ อุบลราชธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่ ออกจากสถานีนครราชสีมาแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากช่องเป็นสถานีต่อไป ขอบคุณครับ
ขบวน 142 นะฮะ เข้าจอดที่โคราช
โปรดทราบผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่3และเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถขอบคุณครับ